He said one day you'll leave this world behind,
หลายคน คงสิ สงสัยนะครับว่า
so live your life you will
เป็นหยังช่วงนี้ยายใบคือบ่ถ่ายคลิป
remember. My father
เพราะว่า ผู้กำกับเหมิดไฟ <laughs> ผู้กำกับเหมิดไฟยายใบ
เออ ผู้กำกับก็บ่มีใจ <laughs>
ช่อง TikTok
เออ
900,000 ซับถึกแบนนะครับทุกคน ถึกแบนถาวรเลยบัดนี้
เล่นอันใดก็ถูกแบนเนาะ
และที่นี่ก็สิฝากทุกคนไปติดตามช่องใหม่ของยายใบนะครับ TikTok ช่องใหม่ยายใบ นี่ครับ TikTok
ติดตามให้ยายแหน่เด้อช่องใหม่ TikTok
TikTok ยายใบใจกล้าช่องใหม่นะครับทุกคนฝากไปติดตามในเด้อสิเฮ็ดคลิปลงช่องนี้ครับบัดนี้ยายใบสิดังกลับคืนคือเก่าบ่
คันติดตามให้ กดใจให้ก็สิดังคือเก่าล่ะ
เนาะ ต้องฝากทุกคนเนาะฝาก แฟนคลับ ทุกคนของยายใบล่ะ ติดตามเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงช่องใหม่แล้วครับ
แบนถูกแบนดีหลายยายก็น้อยใจตัวพักหนึ่งบัดนี้ไปเพราะว่าไปงานเกิดดาราเอมมี่เพิ่นสนับสนุนว่า สู้สู้เพิ่นว่า ยายใบสู้สู้เพิ่นว่า ยายก็เลยสิเรียนตั้งต้นใหม่กับหลาน
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับต่อจากนี้นะครับ สิเฮ็ดคลิปม่วนๆให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วเนาะ
เออ
เดี๋ยวเจอนะครับทุกคนเจอนะเจอนะเจอนะไป